ยั่วยั่วลงไปพี่น้อง โอ้ ดูเด้อพี่น้องเด้อ ดูเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปเลยพี่น้องดูเด้อ ส้มตำพี่อ้วนพี่น้อง ยั่วๆ ลงไปเลย ดูสีสันพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าย ตำปลาร้าพี่น้อง ตำลาวๆ พี่น้อง ว้าย พี่น้อง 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 ป๊าด พี่น้อง บักแซ่บๆ เลยนะพี่น้องเอ้ย ไป จวดๆ นำพี่อ้วนเลย นะพี่น้องมา ตำลาวพี่น้อง ตำลาวแซ่บๆ เลยพี่น้อง ผักกระถิน ผัดหมี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มีผักด้วย ถั่วงอกแซ่บๆ นำพี่อ้วนเลย จวดๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ มา วันนี้พี่น้อง พี่อ้วนจะพากินตำบักหุ่งตำลาวแซ่บๆ เลยพี่อ้วนเลย พี่น้อง ผักกระถินอย่างงามเลยพี่น้อง ว้า สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บคัก พี่น้อง มือเลย ผัดหมี่ ผัดหมี่กินกับตำบักหุ่ง งามคักพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเลยแซ่บๆ เลยพี่น้องเลย นะ ตำอาหารบ้านๆ เราพี่น้อง จวดๆ กินกับผัดหมี่พี่น้อง จวด เยี่ยม ปลาร้า แซ่บคักพี่น้อง เยี่ยมเลยพี่น้อง แซ่บมาก น้ำพี่น้อง น้ำมันนัว เยี่ยม โอ้ ส้มตำวันนี้รสจัดจ้านแซ่บเลยพี่น้องเลย กินกับผัดหมี่พี่น้อง พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม